มีชีวิต ในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไว้แล้วใจไม่เจ็บช้ำ และภูมิใจกับสิ่งที่ทำ รวมทั้งจดจำแค่สิ่งที่ดี ไม่มีใครรู้เลยว่าวันพรุ่งนี้ เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม เราทั้งหลายเราต่างเกิดมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ โลก ที่สดใส สวยงามและบางทีเราว่าคืนคม ไร้ซึ่งเพียง สิ่งใด ที่ติดตัวมาดังคนทุกคน มีเพียงถนนที่ถูกเตรียมไว้เพื่อให้เราพบกับสิ่งนานา เราต่างเกิดมาเพื่อมีเวลา ที่ไม่สมดุล บางคนเกิดมาก็มีต้นทุนที่ว่างอยู่รายล้อม แต่บางคนเกิดมาบนความไม่พร้อม แต่เราทั้งหลายต่างก็ต้องยอม ต้องยอมรับว่าที่เรามีไม่ได้ต่างอะไรกับใครสักคน นั่นคือจิตใจ ของเราที่ใช้เก็บเกี่ยวความสำคัญ เก็บบันทึกความงดงามในช่วงที่อยู่บนเส้นทาง จงรักษามัน ให้ดี อย่าเก็บมาคิดจนใจบอบช้ำ ปรารถนา ถึงการที่เราเกิดมาอย่างพึงพอใจ เรามีแค่ไหน ไปแค่นั้นยังคอยระวัง อย่าพาตัวเองไปรับฟังอะไรก็ตามที่บั่นทอน ใช้ดวงใจ คัดกรอง ว่าอะไรดีไม่ดีก็พอ เพียงเท่านี้เราจะสุขใจ ถ้าเราปล่อยวางบางอย่างให้เป็น โดยอย่าไปคิด อย่าไปสนข้างทางถนนที่มันแสนไกล ย่อมมีดอกไม้สีสันมากมายทั้งสวยและเหี่ยวเฉา โลกใบนี้ที่มันกว้างไกล ทุกอย่างผ่านมาเพื่อเป็นเรื่องเรา บางคนผ่านมาเพื่อเคียงข้างเราแต่บางคนเข้ามาเพื่อให้เรียนรู้ แต่สุดท้ายทุกคนจากเราแสนไกลเหลือไว้แค่ความหลัง ความสุขล้น นับพันก็กลายเป็นส่วนหนึ่ง ที่ได้เคย เกิดมี ที่ได้เคยทำให้นึกถึง ที่ได้เคย คำหนึ่งพวกเราควรจึงเก็บไว้ในใจ